มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี Double 12ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค จาก World Cup
ตาฉันแล้ว
Double
12 สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค World Cup
ตาฉันแล้ว 8 สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค World Cup Double
12 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 5 สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 3 สร้างแลนด์มาร์ค มาถึง Bad Robot 8 ตาฉันแล้วกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่
World Cup
10 ตาฉันแล้ว 9สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่ ตกพื้นที่พิเศษ 5ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เหลืออีกไม่กี่ตาแล้ว
9ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่ ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะ ยึดพื้นที่ โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
2สร้างแลนด์มาร์ค 5ตาฉันแล้ว Double 12โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว 6ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่ เย้ ตกพื้นที่พิเศษ 6 ยอด 5 ตาฉันแล้ว Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่ ตาฉันแล้ว 6 โปรดเลือกพื้นที่ เสี่ยงดวง โหย เกือบชนะแล้วเชียว โหย เกือบชนะแล้วเชียว